ບັດນີ້ຈະເລີນສຸກທຸກທົ່ວໜ້າ ປະຊາທ່ານຈະເລີນດີ ໃຜລັກໜີໃຫ້ເປັນໜອນ ຜູ້ນັ່ງຟັງໃຫ້ບຸນລົ້ນລະ ດົນດົນມາໄດ້ເຫັນພໍ້ ເຈີກັນພຽງລາມເທື່ອ ຢ່າໜີເມືອກ່ອນຂ້ອຍ ແມ່ນຂົມບາງໃຫ້ຄອຍກືນລະ ຂໍຄວາມສຸກລາບລື່ນ ຈົ່ງເກີດແກ່ຊຸມເຮົາ ຜູ້ທ່ຽວຕົນນັ້ນມາຟັງ ແວດລະວັງເຈົ້າວຽນລ້ອມລະ ຜູ້ເພິ່ນພ້ອມໄກ່ອ້ວນ ຜູ້ເຈັບເປັນໃຫ້ຫາຍປ່ວຍ ຜູ້ຢາກລວຍກໍໃຫ້ຊື້ເລກທ້າຍ ຜູ້ເພິ່ນເຖົ້າໃຫ້ໜຸ່ມຄືນນໍ. ໃຜຜູ້ທຸກໂສກສະອືນ ຂໍໃຫ້ຊື່ນເຈົ້າສົດໃສ ຜູ້ນອນໄຫຼຂໍໃຫ້ມີຄົນປຸກ ຜູ້ທຸກຈົນໃຫ້ລວຍແວ່ງ ຜູ້ອຶດແຮງເພຍລ້າ ແຂນຂາໃຫ້ແຂງຕໍ່ ຜູ້ເພິ່ນເຕ້ຍມໍຕໍ່ ຂໍໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນສູງສູງລະ ຜູ້ເພິ່ນມີພາລະຍົງ ໃຫ້ມີທາດເຈົ້າທາສາ ພວກຊາວນາສະໜຸກດຳ ຜູ້ຄ້າຂາຍຄົນຊື້ ພວກເຈົ້າມືສະໜຸກເກັ່ງ ພວກຜູ້ແທງສະໜຸກຖືກ ຜູ້ປາກກືກກ້ອຍເວົ້າ ຜູ້ເມົາເຫຼົ້າຢ່າຍ່າງເຊນອງ. ຜູ້ບໍ່ງາມຍັ เพิ่นเอดูของเหล่าตา ผู้เพิ่นสวยโสภา ให้ตื่มสวยเจ้าพันเท่า ผู้บ่ทันมีเจ้าของหัวใจมีคู่สาเด้อ ผู้เพิ่นมีอยู่แล้ว ขอให้มันเจ้าอยู่ยืน เจ้าอยู่ยืนละ ไผผู้มักเว้าพื้นคนอื่นเป็นประจำ อย่าอึดคำนินทา เลียนไหลปานตุ่มกิ้งละ ชายหรือหญิงเป็นหางไม้ หรือชายใดให้เนื้อคู่ ราชการทุกหมู่ พ่อกำนันผู้ใหญ่บ้าน ขอให้ท่านจงเจริญ บัดนี้เพิ่นว่าอัศจรรย์มาคบช้างสามแห่งล้มเท้า บาดว่าช้างลุกขึ้นมาสิให้เจ้าต่อสามนะ อัศจรรย์ใจน้ำวังใสงามสั่งมาคุณนา อัศจรรย์ไม้แก่นหล่อนสั่งมาปีนเจ้าพงไว้ อัศจรรย์ใจกุ้ง กุ้งกินปลาหมึกใหญ่ ปลาซิวไหลสวบแขหนีไปส้นว่าลือพีนละ อัศจรรย์ใจดินผู้ลวงดอกนั้นบาคาน อัศจรรย์พระราชาพัดฟังจาตานเว้า ว่าท้าวถือเอาบัวเข้าถวายองค์น้อมทรง มีประสงค์อยากเข้าเฝ้าตนเจ้าผู้แจ่มสี ราชโองการตั้งแต่กี้ ໃຫ້ປິດແຈປະຕູວັງ ວ່າໄດ້ຟັງໃນຄືນຂາດ ສັດບົວເຂົ້າໃນຄຸ້ມລະ ຂຸນເດີຍ ຄຸ້ມຄຸ້ມຄ່າ ວ່າຊິຈັບວ່າວ່າມາພີ້ ພັດໜີກ່ອນລະ ແຕ່ວ່າທີ່ພະວັນສອນ ພັດມີດອກບົວໂປ່ງ ຈຶ່ງຕົງເຂົ້າເລົ່າພະຍາລະ ຈັ່ງວ່າຂາວເອີຍນ້ອ ໂອ້ຍ ເຈົ້າຜູ້ສີສັນຈາ ພະລາຊາໄດ້ຮ້ອນຮ່ຳວ່າຊິພົບທອງຄຳ ພັດເຮົາເຈີທອງເກທອງເຄ ກ່ອນກ່ອນສະເໜມມາ ວ່າຊິກິນນ້ຳມິມ ແຕນພັດຕອດກົກຂາ ວ່າຊິຊົມຜູ້ງາມຕາ ບ່າວພະລັນພັດມາພໍ້ ຫວັງຊິລໍໃຫ້ພວກເຂົາຕາຍສິ້ນ ແລ້ວຫວັງກິນນ້ຳສ້າງແສງ ເສຍດາຍເດ ໂອ້ຍ ເສຍດາຍແປງແຜນສອນລະ ຫວັງນອນຮ່ວມຊົມສະເໜີຍ ເສຍແຮງເດ ເສຍແຮງຍິ້ມເບີດເຈີຍ ຫວັງເຊີຍຊິດກັບນຸ່ງນາງ ຕອນນີ້ພາງເພສັວ ສູດໂກທາອຸລາຫາຍ ບຸນມັນຫຼາຍ ຫຼືແມ່ນໄຊເຮົາມັນໜ້ອຍ ບໍ່ສົມກັບການລໍຄອຍ ຫຼືຊິຂາຍຕາຍໝົດລະ ມື້ອື່ນເດີ ກູຊິຂາຍມັນຈຸນລະ ຍ້ອນວ່າສູນໂນຄຽດໃຫ້ ເສຍຫຼາຍເດ້ ແມ່ເຈົ້າຄຸນນາ ສັດທາຢູ່ ລະ ໂອ້ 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 โอ้ย นอ นอ ในตอนนั้นพระราชาสะเด็จย้ายเข้าพระที่บรรทมนอน จิตอาวรณ์ครวญเครียดห่วงนำแต่นุ่งน้อง เมียเจ้าของผู้นอนซ้อน สมซ้อนคือขอนเปื่อย จักว่าเมียหรือว่าเอื้อย ปานเฟือยห่างอยู่ฝั่งมูลละ ดุนอยู่ดอกแม่คุณเอ๋ย หากบ่แม่นแลกรุ่น แต่รุ่นเปิดนั้นฝาโลง พระทัยองค์ผัวในบ่ผ่องใสเจ้าพ่อน้อย อยากมีแพงสีสอย สอยวอยมาสอนครัว อยากมีแฟนโนกอมสู่ สู่ข้างอยู่วางใน อยู่วางในละ คิดไปได้กะบ่ได้ พระทัยคุณสวงกะสันนา คิดลำพันนำเมียเขาเนาในพระทัยกุมมา ปานไฟสุมขอนไม้ ยุงปันไหมแม่ยายไหม หลับตาลงกะบ่ได้ พระทัยคุณเจ้าคุณมัวละ คิดไปเบิดตลอดทั่ว จนมัวมืดมึนขมับ นอนบ่หลับประทับปาง ฟ้าสิสางเข้ามาแล้ว สวมหมู่แล้วตาเหลื่อม นอนเทียมอยู่ปลายไม้ใหญ่ เสียงฮ้องอยู่ใกล้ๆ ทั้งหนาวในสวรรค์เหนือ ปานเสือไห้เจ้าได้กุมละ พระราชาได้นอนกุมนรกภูมิ ปัดฮ้อนเฮง เปรตทั้งหลายได้ฮ้องเซ็ง ตะเบ็งเสียงกูก้อง ยินเถิงห้องเจ้าปองปาง ฟังแล้วจิตแตกม้าง คือโอยโอดโหยหวน ฟังแล้วสวนน้ำตาไหล อังพระทัยวัดฟังแล้ว เสียงบ่แจ๋วแต่เหินสู่ วัดฟังดูกะหนาวสลา พระทัยองค์พระราชัน ปานกองเงินลั่นตึง สะพึงยานเจ้าสันสาย ละ จักสิมีเหตุฮ้ายฮ้อนเฮงประการใด หากอุทัยไขสี สิล้วนทันโหราทานละ มาลายงานทำนายให้ สิตกทุกข์หรือมีไซ หรือเวรฮ้ายสิเข้าพา พระไทยองค์พระราชา คือสิเพโนแตกมาง มาลายเทียมละ เจ้าอยู่ปางนั่นละนา พระคุณเอ๋ย แต่นั้นพราหมณะเฒ่าหมอโหรฮีบด่วน ขึ้นเข้าเฝ้าตนเจ้ากะมิ่งเมืองละ แล้วก็บายสอจำกะลานดำเขียนขีดเรียงเลขตั้งกงแล้วก็ส่องดูละ ตอนนั้นพราหมณะเฒ่าอัญชุลีก้มกราบ ทราบว่ามีเหตุฮ้อนจึงจรดันว่าด่วนมาละ ข้าแต่พระมิ่งฟ้ากษัตริย์ราชผู้ครองศรี พระองค์มีกิจใดไฟพระทัยจึงฮ้อนฮ้อนละ อันว่าภูธรท้าวได้ไขคำแจ้งข่าว ตัดเรื่องราวตลอดสิ้น ผู้มีไทยไขควรละ พราหมณะได้ฟังอย่างครบถ้วนกระบวนแห่งความมี ลาวจึงตีกงจากทักทายถวายเมือง เอายามเมืองเป็นเลขดัง เอาหลวงวังเป็นเติมต่อ มือจับสอขีดจ้ำตำต้องต้อยกระดาษละ ตามตำราเพิ่นกล่าวตาน หากหันขาดเจ้าคุณสอง ตกวางของทั้งสวน สีมุนเมืองเครื่องแข น แดนทั้งแดนไฟสิไหม้ ไพลีสิปนแยง ดินสิเกิดแห้งแล้ง เมืองหวานสิล่มหลวงละ คนในปางนครกว้างสิกลับเกิดจลาจลละ ทั้งไพร่พลเสนาสิเล่าตายเจ้าเบิดเกลี้ยง พระจอมเมืองสิตายสิ้นละ บัลลังก์พินสิขาดมูลนา มวลอสูรบาปฮ้ายทำลายล้างตั้งกะตีละ เว้าแต่เพียงเท่านี้ พระมนาเล่าประนมก่อนละ อันว่าผู้ทนพาวันพระไทยอยู่ในเนื้อ พอปานเสือเจอแค่ อีกทั้งเหติดปวง โลกเอ้ยหนอ โอ้ย โลกลุ่มกว้าง เจ็บทรวงหายสิพายพังละ เฮ็ดจั่งใดน้อ พ่อพราหมณ์เอ๋ย เฮาสิได้อยู่อย่างปางเก่าเนาเมือง ไว้แน่เปรียงโอราจารย์ ให้รีบขานเจ้าคำเว้า ตอนนั้นพระมนาเฒ่าถวายทูลเบื้องบาท อนุญาตแก่ข้าโอราใส่เจ้าสวงเวร ว่าสวงเวรละ ไผทั้งเบิดสิหลีกเว้นและสิ้นสวงหลวงสาตา ขอแต่องค์ราชาได้แต่งพานบูชาเจ้า ให้จับเอาคนข้า ทาสาว่าใส่สวง ทั้งโคหลวงสร้างมาลาเวเจ้าแม่คนนี้ละ ขอให้พามิ่งตนค้นคว้าแสวงหา แล้วปาดคอบูชาผีเปรตผีกาลีหาย น้อยบ่หลายให้รีบจับเอามาไว้ มาไว้ไว้อย่าช้าอยู่ ประมาณดูให้ถึงฮ้อย ขุนข้อยให้แต่งตา ม ละ ในขณะครั้งนั้น พระองค์ตกขมาคาม บัดพราหมณ์เล่าทูลถวาย หมายว่ามีเวรภัยใส่กันเจ้านำจี้ พระผู้มีบ่สงสาร สั่งให้จับสัตว์สามาฆ่าบูชาใหญ่ ผู้ว่าในเพิ่นแต่งแก่ สิฆ่าแบ้เจ้าแพ้ผี ละ เว้าให้ฟังเพียงเท่านี้ คงเห็นบางละทางธรรมละโยมเอ๋ย ผู้ใดดำผู้ใดขาว เรื่องราวพวมสิแจ้ง ผู้แสดงกะอิดลา กายากะอิดอ่อน อยู่ที่กาบทก่อน ตอนผู้มีมิ่งฟ้าบูชาไทยเจ้าฝ่ายผี ละ เว้ากันเพียงเท่านี้ มื้อใหม่สิมาเติมละ เสริมนิทานกันไป ใกล้สิอวสานสิ้นลา สวมอยู่เพียนมเหสีเจ้าเมียพญาผู้เนานัง ฟังเพิ่นสิไขภาคขอจะเว้าว่าจังใด ละ ตอนที่ 9 หาที่ 10 โวหารเทวีมเหสีเงา สิได้ออกเอ่ยปรากฏตัว ท่านผู้ฟังอย่าหัวขวัญ โปรดอภัยสิขอโค้ง ปลดเกียร์ลงดับไฟหน้า ระวังนะรถสิเบรก หยุดสต็อปจอดนิ่ง สิลงว่าเอ ก่อนละโยมนา ศรัทธาโยม โอ้ ง โอ้ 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 เอียนอ ก่อนแล้ว